สวัสดีค่ะ ต้อนรับนะคะสู่จันโต Channel นะคะ วันนี้จันโตมาบอกข่าวดีนะคะอาจารย์ปิ่นโตเปิดคอร์สออนไลน์นะคะในการสอนการทำ เขาเรียกว่าการตลาดผ่านแอปพลิเคชันนะคะ เพื่อที่จะสร้างรายได้เข้ามาคูณ 2 นะคะสำหรับตรงนี้นะคะ ใครที่สนใจอยากจะมาเรียนนะคะ มี 5 บทเรียนค่ะนะคะ 5 บทเรียนนี้1ก็คือให้รู้ว่าการตลาดออนไลน์เป็นอย่างไรนะคะ การสมัครแอปพลิเคชันของ Grab Food Line Man Food Panda เป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็ในการทำเมนูอาหาร การตั้งราคาอาหารเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็ในการทำ marketing ออนไลน์กับลูกค้ากลุ่มปัจจุบันนี้คุณควรทำอย่างไรบ้างนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของตัว 5 บทที่จะเป็นตัวมาสอนนะคะ ในการเรียกทำ marketing นะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน หรือออนไลน์ของธุรกิจร้านอาหารนะคะ เฉพาะในยุคนี้สำหรับคนที่เป็นพ่อค้านานแล้วนะคะ แต่ว่าไม่เคยได้ปรับเปลี่ยนตัวเองขึ้นมาเป็นโลกโซเชียลออนไลน์อินเทอร์เน็ตต่างๆ ฉะนั้นในยุคนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว ฉะนั้นพ่อค้าแม่ขายคนไหนที่สนใจนะคะ จะเข้ามาเรียนออนไลน์กับอาจารย์ปิ่นโตนะคะ เพียงนะคะวันนี้นะคะราคาเต็มอยู่ที่ 8,900 นะคะ แต่ตอนนี้อาจารย์ปิ่นโตอยู่ในช่วงของซัมเมอร์นะคะ ก่อนวันที่ 15 เมษายนนี้นะคะ อยู่ในคอร์สที่เริ่มต้นเป็นราคาอยู่ที่ 890 บาทนะคะ ลงทะเบียนอยู่ที่ 890 บาท ใครที่สนใจอยากสมัครเรียนออนไลน์นะคะ ในกลุ่มปิดตรงนี้อาจารย์ปิ่นโตก็จะมีโบนัสนะคะ ทุกๆเดือนในการที่จะมาพูดคุยไลฟ์สดกันในห้อง แต่ว่าเราเข้าไปแล้วต้องเรียน 5 บทก่อนนะคะ คนที่ไม่รู้จักออนไลน์เลย หรือว่ากำลังเริ่มต้น หรืออยากมีความรู้เพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้นะคะอาจารย์ปิ่นโตก็จะให้คำแนะนำจากประสบการณ์ของตัวเองนะคะในเรื่องของตัวของการทำ marketing ออนไลน์ ซึ่งอาจารย์ปิ่นโตมีความชอบและถนัดตรงในเรื่องนี้มาก ก็อยากจะเผยแพร่ความรู้ออกไปนะคะ ฉะนั้นการที่ลงทุนความรู้นะคะ เป็นเรื่องสำคัญ เมื่อคุณมีความรู้แล้ว คุณสามารถติดปีกของคุณนะคะ ที่จะโบยบินออกไปนะคะ ปีกมันจะกว้างจะใหญ่แล้วแต่นะคะ แต่ตรงนี้ทำให้คุณสามารถมีองค์ความรู้ มีการเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะคะว่าโลกปรับเปลี่ยนไปและกลุ่มลูกค้าก็สำคัญ แต่คุณทำยังไงให้ร้านคุณอยู่ในใจของลูกค้าตลอดเวลา ฉะนั้นคุณมาเรียนรู้นะคะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะคะสำคัญสำหรับ พ่อค้าแม่ขายนะคะ ที่ต้องใช้แอปพลิเคชัน การมีตัวตนบนโลกออนไลน์เนาะ ฉะนั้นใครสนใจลงทะเบียนเลยค่ะนะคะ อยู่ที่ 890 บาทนะคะ ก่อนที่ 15 เมษายนนี้นะคะ หลังจากนั้นส่วนตัวไม่รู้นะคะว่าราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวทีมงานจะบอกอีกทีนะคะ แต่วันนี้ก็มา inbox นะคะ สอบถาม เดี๋ยวจะใส่ข้อมูลต่างๆไว้ใน คลิปนี้นะคะ ในคลิปนี้เข้ามาดูได้เลยว่าใครสนใจจะเรียน โอนมาก่อนได้เลยค่ะ 890 บาท แต่เริ่มเรียนวันที่ 5 เมษายนนะคะ 5 เมษายนคุณเริ่มเรียน 5 บทเรียนได้เลย แล้วก็จะมีคลิปโบนัสให้ 1 เดือน 1 ครั้งในการที่จะไลฟ์สดคุยกันเพื่อปรับเปลี่ยนหรือว่าสอบถามข้อมูลการแก้ปัญหาของเรื่องร้านอาหารต่างๆได้หมดเลยนะคะ วันนี้เจมโตก็มาบอกข่าวดีต่างๆ ให้เราทุกคนนะคะ งั้นเราไปก่อนนะคะ ใครสนใจคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์สำหรับพ่อค้าแม่ขายที่ต้องการเรียนออนไลน์นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ